ถอดรหัสแผนลวงมิจฉาชีพ คนไทยสูญเงิน สองพันแปดร้อย ล้านในเดือนเดียว เปิดวิธีรู้ทันและรับมือกับกลโกง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ iSay Sayhi รายการที่จะเปลี่ยนเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย และเปลี่ยนความกลัวเรื่องอนาคตให้กลายเป็นพลังในการวางแผนชีวิต และตอนนี้ทุกท่านอยู่กับคุณเวลอัพค่ะ วันนี้คุณเวลอัพมีบทความดีๆจากไทยรัฐมันนี่มาแชร์กัน เพื่อถอดรหัสแผนลวงมิจฉาชีพ เปิดวิธีรู้ทันและรับมือกับกลโกงเงินที่เราเก็บออมมาได้ไม่ว่าจะเป็นหลักพันหลักหมื่นหรือหลักล้านเนี่ยล้วนเป็นเงินก้อนสำคัญของทุกคน เพราะอาจเป็นความหวังที่จะสร้างอนาคตของใครหลายๆคนเลยนะคะ แต่เงินก้อนเดียวกันเนี้ยก็ยังเป็นเป้าหมายของเหล่ามิจฉาชีพที่ตั้งใจและพร้อมจะฉกเงินจากเราไปทุกเมื่อด้วย หากเราตามเล่ห์เหลี่ยมหรือกลโกงของมิจฉาชีพไม่ทัน ก็เสี่ยงมากที่จะเสียเงินแสนสำคัญเหล่านี้ไปจนหมดตัวได้ค่ะ ปัจจุบันมิจฉาชีพยังระบาดหนักหนึ่งเดือนสูญเงินกว่า สองจุดแปด พันล้าน ทุกวันนี้แม้หลายคนจะได้รับสายจากมิจฉาชีพน้อยลงบ้าง อาจจะเพราะมิจฉาชีพเนี่ยทำงานได้ยากขึ้น รวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ ได้ออกมาตรการสกัดจัดการบัญชีม้ามาตลอดเลย แต่ล่าสุดก็ยังมีความเสียหายจากมิจฉาชีพเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เฉพาะเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา พบว่ามีจำนวนผู้เสียหายราว สองหมื่นสี่พันห้าร้อย เคสและคิดเป็นมูลค่าเงินรวมอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยต้องเสียเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเคสเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับหลายคนเงินก้อนนี้อาจหมายถึงเงินเก็บทั้งชีวิตของพวกเขาเลยด้วยซ้ำนะคะ ยิ่งถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ยจะพบว่าอายุอาจเป็นปัจจัยสำคัญต่อกรณีการหลอกลวงของมิจฉาชีพ โดยมีกลุ่มเสี่ยงหลักได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มผู้สูงอายุที่มีมูลค่าความเสียหายเฉลี่ย สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทต่อเคส และกลุ่มที่สอง กลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี มีมูลค่าความเสียหายเฉลี่ย เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม บาทต่อเคส ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้ถือว่ามีมูลค่าความเสียหายจากมิจฉาชีพเฉลี่ยแล้ว สูงกว่ากลุ่มผู้ใหญ่วัยทำงานที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ปี ซึ่งอยู่ที่ราว เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปด บาทต่อเคสค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในไทยนะคะ มีผู้เสียหายจากมิจฉาชีพหลอกลวงมากแค่ไหนและนี่ยังไม่นับรวมประชากรไทยที่ต้องมารับสายและต้องมากังวลว่าปลายสายคือมิจฉาชีพหรือคนที่เราต้องการติดต่อจริงๆกันแน่ วันนี้จะพามารู้จักกับ สาม กลโกงที่พบได้บ่อยค่ะ แม้ว่าโลกเราจะง่ายขึ้นเพราะมีโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตที่ช่วยให้การติดต่อสื่อสารง่ายขึ้นนะคะ แต่ก็ง่ายต่อมิจฉาชีพที่จะเข้าถึงเราด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นเพื่อปกป้องกลลวงต่างๆจากมิจฉาชีพ เราจะต้องเริ่มรู้จัก สาม กลโกงที่พบได้บ่อยๆกันค่ะ กลโกงที่หนึ่งหลอกให้รักแล้วชวนเปย์ ในโลกที่การสื่อสารออนไลน์เชื่อมถึงกัน ก็จะมีรักออนไลน์เกิดขึ้น แต่นี่ก็จะกลายเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่มิจฉาชีพเลือกใช้ค่ะ เช่น มิจฉาชีพเนี่ยก็จะตั้งโปรไฟล์ให้ดูดี เข้ามาพูดคุยและสานสัมพันธ์กับเราค่ะ เมื่อเราหลงเชื่อและให้ใจไปเต็มที่เนาะ ก็จะค่อยเพิ่มระดับการหลอกลวง โดยอ้างว่าแบบแรกนะคะ คือเจอเรื่องเดือดร้อนทางการเงิน เช่น พ่อแม่ป่วยสัตว์เลี้ยงไม่สบาย หรือต้องใช้เงินด่วนเป็นจำนวนมาก เพื่อให้เรารู้สึกเป็นห่วงจนต้องโอนเงินไปให้ แล้วก็จะล่อหลอกให้เราโอนเงินก้อนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อีกแบบหนึ่งก็คือหลอกว่ารวยล้นฟ้าเลย แต่เอาเงินออกมาใช้ไม่ได้ ก็เลยขอยืมเงินเราไปใช้ก่อนนะคะ หรือบางเคสเนี่ยก็ใช้หลักตีสนิท แล้วอ้างว่ามีมรดกอยู่ แต่ติดเรื่องของภาษีมรดกเลยนำเงินออกมาใช้ไม่ได้ ถ้าเราให้เงินเขาก่อนเนี่ย เมื่อเขาเคลียร์ปัญหาเรื่องของมรดกจบเรียบร้อยแล้ว ก็จะแบ่งมรดกก้อนใหญ่ให้นั่นเองค่ะ หากใครที่กำลังเจอความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ให้ลองสังเกตสักพัก และค่อยๆปลีกตัวออกมา เพราะบางทีเราอาจถูกหลอกจนหมดตัว และอาจจะใจพังเพราะว่าหลงรักโจรด้วยค่ะ กลโกงที่สอง อยากซื้อสินค้าของคุณล็อตใหญ่ แอดไลน์มาสิ แม้เราจะเป็นคนค้าขายของในโลกออนไลน์ มิจฉาชีพก็ยังตามมารังควานเราได้ง่ายๆค่ะ โดยอาจทักมาในระบบข้อความของร้าน บอกว่าอยากซื้อสินค้าจำนวนมาก ขอให้แอดไลน์มา หลายคนเนี่ยก็เผลอกดแอดไลน์ไปนะคะ เพราะเชื่อเป็นลูกค้าจริงๆ แต่เมื่อกดไปแล้วกลับถูกชักชวนเข้ากลุ่มไลน์ที่มีคนจำนวนมาก ต้องจ่ายเงินสมัคร และต้องทำภารกิจต่างๆ เพื่อให้ได้เงินหรือกำไรคืน ยกตัวอย่างเช่นภารกิจที่โอนเงินเข้าระบบ กดเข้าระบบซื้อสินค้า และกดขายให้กับลูกค้าที่แจ้งเข้ามา จากนั้นจึงกดรับเงินส่วนต่างคืนค่ะ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยยอดเงินอาจเป็นหลักร้อยหลักพันนะคะ แต่ยอดเงินก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะมีผู้เสียหายหลายคนที่หลงเชื่อและจ่ายเงินหลักแสนบาทไปกับภารกิจเหล่านี้ ดังนั้นนะคะ ถ้ายอดเงินนั้นได้มาง่ายๆ หรืออ้างว่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงเกินกว่าความเป็นจริง นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนให้เราออกจากการหลอกลวงนั้นให้ไวที่สุดค่ะ กลโกงที่สาม ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีหลอกลวงที่พบได้บ่อยมากๆนะคะ ก็คือการปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เช่น ตำรวจ เพื่อโทรหาหรือส่งข้อความมาข่มขู่ว่าเรามีคดีติดตัว ยกตัวอย่างเช่น มีคนเอาชื่อเราไปปลอมเป็นบัญชีม้า ค้างจ่ายภาษี หรือมีหมายศาลเรียกตัว หากอยากรีบจบคดีให้ไวให้โอนเงินมาเพื่อตรวจสอบหรือปิดคดี ไม่งั้นเราอาจถูกจับกุมได้ จากทั้งสามกลโกงนี้ค่ะ จะมีข้อสังเกตในการจับโกหกของมิจฉาชีพก็คือ จะพยายามเร่งให้เราโอนเงินเพื่อจบทุกอย่าง หรือให้ค่าตอบแทนที่สูงจนดูผิดปกติ ดังนั้นเราจึงควรระวังว่านี่อาจเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ และตรวจสอบให้ดีก่อนโอนเงินทุกครั้งเพื่อป้องกันการถูกหลอกค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ การถูกหลอกให้ตกเป็นเหยื่อเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยค่ะ สิ่งที่ควรทำก็คือต้องเร่งหาทางแก้ไขและรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งนี่ก็คือ ห้า วิธีที่สามารถทำได้เมื่อตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ ให้ติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีที่เราโอนไปเพื่อแจ้งว่าเราถูกโกง ขั้นตอนที่สอง ธนาคารจะออกหมายเลข Bank Case ไอ ดี เพื่อให้เราใช้ในการแจ้งความ และจะประสานงานเพื่ออายัดบัญชีปลายทางทันทีภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ข้อ สาม รวบรวมหลักฐานการถูกหลอกไปแจ้งความค่ะ เช่น สลิปการโอนเงิน ข้อมูลบัญชีปลายทาง บันทึกภาพหน้าจอในการพูดคุยกับมิจฉาชีพ และนำไปแจ้งที่สถานีตำรวจในท้องที่ หรือแจ้งความออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งต่อให้แจ้งความออนไลน์แล้วก็ยังควรไปที่สถานีตำรวจเสมอค่ะ ข้อ สี่ พนักงานสอบสวนรับพิจารณาคำร้องทุกข์และออกเอกสารที่เกี่ยวข้องให้เรา นอกจากนี้อาจมีการเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม รูปแบบและขั้นตอนอาจขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่หรือสน.ที่เราไปแจ้งความค่ะ ข้อ ห้า ผู้เสียหายนำเอกสารจากตำรวจไปติดต่อที่ธนาคารปลายทาง เพื่อดำเนินการต่อ เช่น อายัดบัญชีต่อเนื่องในช่วงหลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกที่อายัดไว้แล้ว หรือจัดการหรือตรวจสอบบัญชีม้าเป็นต้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ภัยที่มาจากมิจฉาชีพนั้นอาจเกิดขึ้นกับเราหรือคนรอบตัวได้เสมอ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือเราต้องรู้ทันระมัดระวัง และตรวจสอบให้ถี่ถ้วนก่อนการโอนเงิน เพื่อป้องกันการสูญเสียเงินที่มีค่าของเราไปค่ะ วันนี้หลายๆคนก็คงเริ่มรู้ทันกลโกงของมิจฉาชีพแล้วนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะบอกก็คือการเก็บเงินในรูปแบบของประกันก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยปกป้องเงินของเราได้ค่ะ เพราะประกันจะไม่สามารถถอนเงินออกไปได้ถ้ายังไม่ครบกำหนดของสัญญา หรือไม่ใช่ผู้เอาประกันเอง ดังนั้นการเก็บเงินในรูปแบบประกันก็จะช่วยปกป้องเงินของเราไม่ให้ใครมานำเงินของเราออกไปได้ง่ายๆ แถมยังเป็นการเก็บเงินพร้อมกับการสร้างความคุ้มครองชีวิต ความคุ้มครองด้านสุขภาพ หรือความคุ้มครองด้านโรคร้ายแรง เพื่อทำให้เราไปถึงเป้าหมายทางการเงิน และมีการเงินที่มั่นคงได้ยิ่งขึ้นค่ะ หากใครสนใจวางแผนการเงิน หรือสนใจทำประกัน สามารถติดต่อคอนแทคด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรายการ iSay Sayhi เพราะเราอยากเห็นคนไทยวางแผนการเงิน เพื่อมีสุขภาพการเงินและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ